เวลาเปิดประตูมันบังหมดเลย ไม่เป็นไรติดแล้วติดเลย ไปเดี๋ยวเรารีวิวรถภายในกันเปิดประตูนะเดี๋ยวให้เพื่อนดูภายในกันว่า เป็นยังไง เดี๋ยวเรา เริ่มต้นจากดูงานที่เราติดก่อนนะครับ นี่ ที่อามว่ามันเป็นตัวนูนๆเห็นเพื่อนพอเราลูบมือปุ๊บ ปุ๊บนะมันเป็นตัวนูนขึ้นมานะ เห็นไหมแล้วอันนี้ก็เป็นตัวเว้านะฮะเพื่อน มันเงาดีนะ ของแท้ของแท้ ปะ ก็ สวัสดี FC ทุกคนเหมือนเดิมก่อนนะครับ นะเดี๋ยวอาร์มจะมารีวิวที่อาร์มไปทำสีรถคันนี้ให้ฟัง เนี่ยเพื่อนๆเห็นสีที่อาร์มทำอยู่เนี่ย อันนี้คือเราลอกสีมา จากอู่พี่บอยนะฮะลอกสีมาหมดเลยทั้งคัน นะครับลอกสีมานะฮะราคาสีที่อาร์มไปทำมานี่ก็ 180,000 บาทนะครับลอกสี ไม่รวม paint ลาย นะครับไม่รวม paint ลาย นะ ลายอีกประมาณ 35,000 ลายนะ paint ลายตารูปอย่างเงี้ยนะนกที่เพื่อนๆเห็น ที่เห็นลวดลายทั้งหมดนะครับ นะ อาร์มก็ทำกับพี่บอยก็จะมีเปลี่ยนเก๊ะเปลี่ยนกรตรงนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนกร นะครับเปลี่ยนกรทั้งหมดเลยกรนะ กรพวกนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะสแตนเลสต่างหากให้พี่บอยเจาะตรงนี้ให้ เจาะให้ทำกรอบป้ายทะเบียน เปลี่ยนหลอดไฟนะท้ายไม่ได้ตีนะพี่บอยท้ายพี่บอยเอา 170,000 บาท อาร์มก็เลยว่าท้ายเก่านี่ยังใช้ได้อยู่ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เลยเปลี่ยนแค่หลอดไฟเพราะว่า ในความคิดส่วนตัวของเราก็มันก็ยังพอได้นะยังไม่ได้แบบ เราพอใจเอาง่ายๆเจ้าของรถพอใจแล้วก็มี ไฟดวงนี้ที่เราให้พี่บอยเจาะเพิ่มนะครับ นะฮะเจาะเพิ่ม เรามาดูด้านข้างก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนกงเปลี่ยนเก๊ะ นะครับ นี่ประมาณเก๊ะ แล้วก็ให้พี่บอยแกปูพื้นนี้ใหม่เป็นพาร์ทวูด คือเดิมนะมันเป็นไม้แล้วมันโดนน้ำมันชื้นมันผุนะฮะเคยปูเป็นพาร์ทวูด แล้วก็ปู เลสทับ แล้วก็แกก็ใส่ผ้าตัวนี้มาให้ที่อาร์ม ไล่ไปงวดก่อนนะครับ นะ อันนี้เฉพาะเรื่องสีนะ แล้วก็มีซีลกาว 30,000เดี๋ยวต้องไปดูบิล ไม่รู้ว่า 28,000 หรือ 30,000 เนี่ยซีลกาว เพราะว่าตอนเราทำสีเนี่ยเราได้ลอกกาวออกใหม่หมดเลยครับ ซีลกาวใหม่ ใส่บังโคลนบังฝุ่น 4 แผ่น ใส่ฝาครอบสแกเนีย นะครับ เปลี่ยนเก๊กกรตัวนี้ ให้มันล็อกได้นะฮะ แล้วก็มีกระจกนี้รู้สึกจะ13,000ไหม 12,000 13,000ไม่แน่ใจกระจกหมื่นแล้วก็ มีตัวนี้รู้สึกว่าจะ 20,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจลืมแล้วราคาไอตัวเนี้ยฮะตัว บังแดดหน้าเนี่ยผมลืมชื่อแล้วติดพวกบาซูก้า3คู่ ตอนแรกผมจะติดแค่2คู่หรือคู่เดียวผมว่ามันดูไม่สวยพี่บอยเพิ่มอีกหน่อย เป็น3คู่เลย เพราะว่า ติดคู่เดียวมันก็ดูยังไม่มีท่าโหดดูยังไม่โหด2คู่ก็ไม่โหดก็เลยอ่ะ จัด3คู่โอ้ตามที่พี่บอยว่าหล่อเลยนะครับ แล้วก็มีไฟบาซูก้านะฮะ นะครับ ก็ให้พี่บอยตี หน้านี่ใหม่ ก็คือตัดหน้าใหม่ทั้งหมดเนี่ยพี่บอยเอา 65,000 สมัยย้อนกลับไปเดือนหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มั่นใจว่าขึ้นเป็น7หรือยังหรือว่าถูกลง ไม่แน่ใจ ก็เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ เจาะแต่งอันนี้เพิ่มแล้วก็ยกหน้า D-Max มา แปลงนิดหน่อยประมาณ 20,000 กว่าบาทนะเนี่ยไม่แพงมากเพราะว่าเรา ดัดแปลงแค่ตรงกลาง นะครับ ไม่เกี่ยวกับท่อเลสนะอันนี้ต่างหาก ท่อเลสตัวนี้ 5,000 ท่อเลสตัวนี้ 5,000 ที่ให้ช่างเชษนะครับถ้าใครอยากได้ท่อเหมือนอาม นะฮะเป็นท่อใหญ่ขนาด 3.5 มิลนะฮะเพื่อนๆ 3.5 มิล ตัวนี้ ตัวยึดไฟนี่คือเราเพิ่มตามความชอบเราได้เลยเหยียบได้นะ เหยียบได้นะ ดูเดี๋ยวจะขึ้นเหยียบให้ดูก่อน เนี่ยอึ๊บเนี่ยสองเท้าแล้วนะเพื่อนๆนะมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งเหยียบได้นะแข็งแรง นะท่อเหล็กหนา เราสามารถ เหยียบเพื่อที่จะ ทำความสะอาดกระจกหรือเราไม่ถึงเราก็เหยียบเพิ่มได้นะตัวนี้แข็งแรง อามใช้งานเองการันตีช่างเชษนะลอง ไปค้นดูวิดีโออาร์มมีวิดีโอที่ทำพารีวิวอู่ช่างเชษอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้งานภายนอกเนาะ 180,000 คือทั้งหมดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดู เริ่มจากแล้วก็อันนี้ทำมาจากอู่พี่บอย อันนี้จำราคาไม่ได้3 หรือ 40,000 ไม่รู้ 30,000 หรือเปล่า คอนโซลก็คือแต่ว่าไม่ได้ทำด้านบนนะ ทำแต่ ด้านล่าง พี่บอยแกก็ใส่ไฟมาให้ เปิดไฟนี้ นี่สวย ก็ดูดี คอนโซลเดิมมันเป็นพลาสติก นะครับก็เลย อยากได้ใหม่ไปเลยนะไหนๆก็จอดอู่นานละก็ให้แกทำใหม่ เครื่องเสียง อามาทำอู่ ขอนแก่นนะเครื่องเสียง ใหม่หมดเครื่องเสียงหมดไปแสนประมาณ150,000 160,000ก็จะได้มิกเมิกเครื่องเสียง power แต่นี่ยังงานแกยังไม่เสร็จดี เปลี่ยนสาย ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตั้งแต่เดินจากแบตตั้งแต่แบตเตอรี่ใหม่เดินสายไฟลงมา ยันมาเข้ามิกเข้าป๊อกแป๊กเข้าอะไรทุกอย่างใหม่หมด ไม่เหลือของเดิมเลยนะ ลำโพงอะไรพวกนี้ นะครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่ของเดิมนะฮะเป็น K-Series ให้มันดูดีหน่อยนะฮะอันนี้ 17,000 เพื่อน 17,000 สามารถปรับ สูงต่ำได้ 17,000 เกียร์ 801 นะฮะกำลังว่าจะไปเปลี่ยนเป็นเกียร์รอเพื่อความ สะดวกสบายในการเข้านะฮะระบบเปิดไฟภายในบ้านไปนะเครื่องเสียงคาราโอเกะพร้อม นะประมาณนี้อ่ะปิดไฟไว้ ไป ก็ บันไดขึ้นหน้านะครับสูง รถสูง4 เมตร 20 สูงโล่งนะครับ นะฮะ ก็ใครจะเช่าเหมารถอาร์มเมืองเลยก็ ดูคลิปนี้ได้นะฮะ ภายในก็โล่งนะครับเครื่องเสียงอาร์มเซ็ตมาใหม่หมดเลยลำโพง6 นิ้วนะเปลี่ยนนี่ใหม่หมดตีซาวใหม่หมดเลย ยาวจะไปถึงด้านหลัง นะฮะ ทีวีซาวหน้า อาร์มรอเก็บเงินก่อนนะฮะก็เลยยังเดิมๆอยู่ครับยังเดิมๆหมายความว่า ผ้าหุ้มอะไรยังเป็นยุคแรกๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ว่าตอนนี้เราเก็บตังค์ก่อน บริเวณนี้ก็ ยังเดิมๆนี่คาราโอเกะนี่ยังเครื่องเก่าอยู่เลยนะ ยังไม่เอาออกเอาโชว์ไว้อย่างนี้แหละ เบาะก็มี belt ตามความปลอดภัยของขนส่งนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบต USB แต่อาร์มเปลี่ยนเป็นอะไรเขาเรียกว่าไทอะไรอ่ะเป็นรุ่นใหม่ไม่มีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะ มีให้ใหม่หมด ก็จะประมาณนี้เพื่อนปะ โอ้ยไม่ได้เปิดไฟคือเราไม่มีไฟหลังคาอะคริลิกนะก็เลย ไม่มีไฟเปิด ก็จะประมาณนี้แถวหลังก็นั่งได้39คนชั้นบน ยาวจนไปถึงด้านหลังก็จะเป็นแถวยาว5ตัวนะเหมือนรถที่อาร์มไปเคยรีวิว แต่อันนี้ก็ยังมีที่ไว้ของยังไม่ได้เอาออก แต่อาร์มก็คิด ว่าจะไม่เอาออกเพราะว่า อาร์มคิดว่าอาร์มเน้นใช้งานมากกว่าส่วนตัวเรานะดูรถมาหลายเจ้าแล้วอาร์มว่าเอาไว้ ให้ แม่แม่ป้าป้าได้เก็บของผลผักรากไม้ของใช้ส่วนตัว พอรถเรามันเป็นรถเดินทางสายยาวเนาะวิ่งจากเมืองเลยไประยองสายยาวมันต้องมีที่เก็บของ เก็บผ้าห่มเอ่ยเก็บอะไรเอ่ย มันไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่หรอกครับนะไม่ค่อยได้เต้น เราอาจจะเพิ่มแสงสีแค่ร่องกลางนะแค่ร่องกลางตรงนี้ เพิ่มแค่ร่องกลาง ประมาณนี้ นะครับ เพิ่มแค่ร่องไปดูชั้นล่างไม่มีอะไรมัน รถไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกัน <laughs> อ่ะบันไดก็เดิน วนลงด้านซ้ายเหมือนรถ30ทั่วไปเพื่อนใครจะเช่าเหมานะ เพื่อนๆใครอยากจะเรียกอาร์มไปวิ่งงานด้วยก็ดูได้เลย นะข้างหลังมีห้องสูตรแล้วนะเพื่อนห้องสูตรนี่ มี2วงนะได้2วงแต่ว่าในอนาคตจะไปเปลี่ยนให้มันแบบ เป็นตัวยูอะครับอันนี้มันเหมือนนั่งหน้าเข้าหามองหน้ากันเฉยๆให้มันแบบ เป็นตัวยู มุมนี้ก็จะเป็นมุมชากาแฟนะมีชากาแฟล้างมือเป็นบาร์เล็กๆให้นะครับสำหรับสาย coffee ถัดมาด้านที่ตรงข้ามทางขึ้นก็จะเป็นประตูหนีไฟ นะฮะ เราก็จะมีตัวนี้ต้องกันไว้ให้เพื่อนเพราะอะไร มันมีเหตุการณ์คนเมาใช่ไหมมายืนกินโน่นกินนี่กันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็หลงพิงประตูเพื่อนๆแล้วเอามือไปดันตัวนี้ป๊อกโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โหงานเข้าสิงั้นน่ะหล่นกันไปทั้งคนน่ะ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเพื่อนๆ บันไดแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำทำเซฟไว้นะ เปิดออก กัน ปึ๊บนี่ ตักลาด <laughs> ยังไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ยังไม่ได้ทำยังเป็นกระเบื้องอยู่ มีแอร์ด้วยเย็นฉ่ำ โอเคอันนี้ก็มี1วงด้านหลังแล้วก็นี้ก็เป็น2วงนะวงนี้แล้วก็ วงนี้คอยเย็นแอร์ก็อยู่นี่ละ โอ้แอร์ไม่ต้องคุยเลยแอร์นะ สุดยอด <laughs> แอร์ไม่ต้องคุย เดี๋ยวเรื่องตกแต่งเราค่อยทำชั้นล่างนะทำให้สวยไปเลยนะครับ ชั้นล่างก็จะโล่งๆถือว่าโล่งนะเพื่อนนะว่าด้านชั้นล่างโล่งเลย50คนนี่สบายๆ ได้2โต๊ะละ50คนนี่อามยืนก็ไม่ติดนะชั้นล่างนี่ถือว่าสูงโล่ง มีอันนี้มาด้วย <laughs> เสียงกดปุ่ม ออด ก็ คลิปนี้ก็รีวิวรถตัวเองแบบ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะแยะเพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่ง แล้วก็ present เรื่องการไปทำสีอู่พี่บอย ก็ภาพรวมแล้วอาร์มสรุปว่าอู่พี่บอยถือว่าทำงานค่อนข้างเร็วแล้วก็อาร์มไม่ได้ไปตามนะตั้งแต่รถ เข้าวันแรกจนวันรถออกก็แค่ไปตามอยู่ประมาณแค่2รอบ ก็เหมือนแบบว่าเราลงไปเที่ยวกรุงเทพแล้วเราก็ไปแวะดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เชิงตามเพราะว่า เขาก็ทำงาน ตามคันอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่างไม่ได้โดดไปโดดมา หมายถึงว่าช่างคนนี้ลอกสีก็จะลุมคนนี้พอหน้าที่ลอกสีเสร็จ โป๊ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้เพื่อน ล้อก็ชุบหมด แต่ล้อมาเดิมๆนะไม่ได้มาชุบเอง เปลี่ยนยางหมื่นเท่าไหร่นะหมื่นพันหรือ15,000หมดไป8-9 หมื่นกว่าบาท หมดเลย8เส้น เกือบแสนนะ เกือบแสนบอกไว้เลย ยังไม่รวมช่วงล่าง ด้วยความที่รถ มันจอดช่วงโควิดเราก็เลย กะว่ามารีโนเวทใหม่เพื่อที่เราจะได้วิ่งงานยาวเนาะแล้วก็พวกลูกโป่งลูกปืนลูกยางสเตย์ ถุงลมโช้คเชิก ทุกอย่างคือ นับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ ช่วงล่างเราก็ไปเซตที่อู่พี่ใบนะ ไอคลิปวิดีโอวันก่อนที่จะรีวิวทำก็ลืมไปหมดละ มันลบไปไหนไม่รู้ ผมเปลี่ยนถุงลมโช้คเชิกอะไรใหม่หมดเลย คาร์ดเคิร์ดอะไรทำใหม่หมด นะ เพื่อเราไม่อยากให้รถได้อุบัติเหตุกลางระหว่างทาง ทำให้มันดีๆไป โอเคครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อาร์มก็พาเพื่อนๆมาดูรถการรีวิวเนาะไปทำสีอู่พี่บอยแล้วก็ภายในด้วย สำหรับ FC ที่ขออาร์ม นะ บ้านอาร์มก็จะอยู่ติดถนนอันนี้จะเป็นเส้นเลยเชียงคาน ไปเชียงคานนะไปเมืองเลย อยู่ติดถนนใครไปมาก็ทักทายได้ สังเกตว่า อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆบ้านก็จะประมาณนี้ นะครับ คอยร้อนใหญ่แล้วนะคอยร้อนแอร์รถคันนี้ ใหญ่ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองทักทายกันเข้ามา ทำได้ก็จะพยายามทำให้ครับถ้าทำไม่ได้หรือว่า มันอาจจะเป็นแบบว่ายังไม่มีเวลาลงไป หมายถึง ให้ไปรีวิวรถบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายให้เพื่อนดู ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมใครที่เหมารถคันนี้แล้วสนใจอยากจะเหมารถอาร์มนะรบกวนโทรเบอร์นี้เลยเพื่อน 0942639354 ทำตามขั้นตอนซะหน่อย รีวิวแต่รถคนอื่นนะ พอมาถึงรถตัวเองแล้วไม่ให้เบอร์มันเงี้ยยังไงอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ